นี่คือ M ไม่ใช่ M The Star ไม่ใช่ M หลานม่า ไม่ใช่เอมม่าวัตสัน แต่เป็น M Thiraya M มีความฝัน
Awesome. Did you see Where Are My Pants Last Night? Classic episode.
ว่าทุกคนจะได้ทำอาชีพที่ใช่ โถ โลกสวย แล้วที่ผ่านมาได้ทำอะไรบ้างยังอะเอ็มร่วมกับเพื่อนอีก2คนก่อตั้ง Career Visa ขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนหาอาชีพที่ใช่ เราจัดอีเวนต์มาตั้งแต่ปี 2014 ค่ะ แล้วก็จัดต่อเนื่องเรื่อยมา แล้วเราก็เชื่อว่าอีเวนต์ของเรามีประโยชน์ด้วย
คือมันทำให้หนูรู้สึกว่าที่เราหาตัวเองว่าเราอ่ะอยากจะเป็นอะไรอยากจะทำอะไร เรารู้อะแต่เราไม่สามารถคิดมาได้ว่าเราต้องทำยังไงบ้าง แต่วันนี้มันมาคลายปมทุกอย่างมันมาคลายจุดทุกอย่างที่ทำให้หนูรู้ว่าหนูต้องทำอะไรแล้ว
ทำเป็นเวอร์ จัดงานแค่วันเดียวจะไปเห็นผลอะไร เอ็มก็เลยไปสอนตามมหาวิทยาลัย ชมรม สถาบัน บริษัทต่างๆ ต่างๆ จนกระทั่งในมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จนกระทั่งเอ็มได้มาเป็นอาจารย์ที่รับผิดชอบทั้งรายวิชาที่จุฬาค่ะ ไม่ได้หมายถึงจุฬานี้ค่ะ หมายถึงจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของไทยที่เรารู้จักกันเนี่ยแหละ เอ็มสอนนิสิต EBA ค่ะ เป็นเด็ก Econ Inter ทั้งเทอม ตัดเกรดด้วยมา 7 ปีแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ scalable ค่ะ ก็แง่ล่ะ ตอนเปิดให้ลงทะเบียนลงเต็มเลย 30 คน เรียนไปไม่กี่คาบ drop เหลือ 14 คนทำไมเป็นเงี้ย ก็แค่อธิบายวิธีตัดเกรดเท่านั้นแหละ หนีกันหมดเลย โอเค ในเมื่อจัดอีเวนต์สอน onsite นั้นมันลำบาก มันเสียเวลา มันไม่ scalable เราก็เลยต้องเกาะกระแสใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ด้วยการ
86% of Thai workers are not happy with their job. People spend two-thirds of their life to work. We realize that there are a million other people who need our help. We joined DTAC Accelerate, building Thailand's first online career counseling platform that will help you discover and get ready for your right career.
ใช่ค่ะ เราเปิดตัวแอปพลิเคชันเหมือนที่เขาฮิตๆกันสมัยนั้น ก็จ้าง engineer มาพัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อสเกลออนไลน์ ว้าว อย่างเท่อาจารย์ หารู้ไหมว่าตอนที่ยังไม่ดังทั้งคนทั้งบริษัท กว่าจะทำให้คนรู้จักแอป Career Visa นั้น มันยากยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขา จะบอกให้ว่าค่า ad ที่ยิงไป แพงกว่าค่าจ้าง engineer มาสร้างแอปอีก
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอที่
โอเค เลิกดราม่า ปาดน้ำตาแล้วไปต่อ เอาใหม่ ช่วงนี้มีเทรนด์ CEO Branding เริ่มมา เราต้องหัดเริ่มสร้างตัวตนบ้าง แต่ว่าไม่มีตังค่ะ วิถีคนจนก็ต้องสร้างตัวตนแบบฟรีๆ ด้วยการไลฟ์บน Facebook ค่ะ ไลฟ์บน Career Visa Thailand เอง คนดูก็กลุ่มเดิมๆ เพิ่มเติมคือน้องเขาโตหมดละ ใช่ค่ะ น้องคนนั้นแหละที่มาอีเวนต์เรา เขาคงโตแล้วล่ะค่ะตอนนี้ ก็เลยจำเป็นที่จะต้อง expand horizon ขยายเส้นขอบฟ้า แต่ว่าจะขยายไปไหนดีอะเห็นคุณรวิศ หาญอุตสาหะ เปิดรับคนพอดี ก็เลยสมัครไปอ่านข่าวที่ Mission to the Moon ไม่ใช่ Moon นี้ค่ะ อ่านข่าวครั้งแรกในชีวิตค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission Daily Report
ก็โกโก้กันไปค่ะ รายงานสดแปลว่าผิดอะไรก็แก้ไม่ได้นะคะ ครั้งถัดมา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission Daily Report ประจำวันที่ 9 ธันวาคม
ก็ไม่ใช่ว่าจะคล่องหรอกค่ะ อ่านตั้งแต่ในสตูจนจู่ๆต้องเปลี่ยนเป็นออนไลน์ 3 ปีก็ยังอ่านอยู่ จนคนดูคงเริ่มเบื่อ เลยประกาศยุบรายการ เอ้ย ย้ายรายการ ไปอยู่วันอังคารตอนเย็น เอ็มก็ยังอ่านข่าวเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือจริงๆแล้วระหว่างนั้นนะทำพอดแคสต์ด้วยนะ แต่ว่าก็ยังเข้าถึงคนดูได้ไม่เยอะไม่หนำใจ ช่วงนั้น TikTok กำลังมาค่ะ ใครๆก็บอกว่าให้ไปเต้นบน TikTok คิดละไม่น่ารอด ก็เลยทำช่อง TikTok อยู่ดี แต่เป็นแบบที่ตัวเองถนัดค่ะ
พูดให้มาก แล้วคนจะอยากเลือกเป็นผู้นำ เคยเจอหัวหน้าที่วันๆไม่ทำอะไรแล้วดีแต่พูดไหมคะงานวิจัยในวารสาร The Leadership Quarterly ที่ทำกับนักศึกษา 256 คน รถ 300,000 บาท คนพิการก็ขับได้ จริงๆ เขาบอกว่าไม่
ปัญหาเหรอคะ มันไม่ค่อยมีคนดูสิคะ ก็เลยทำได้ไม่กี่เดือน ก็เริ่มหมดไฟ ก็ยอดวิวมันไม่ไปไหนเลยอะเดาเองว่าคอนเทนต์เราคงประเทืองปัญญา เกินกว่าจะอยู่บน TikTok หรือว่าคิดไปเองก็ไม่รู้ ก็เลยกลับมาทำ YouTube Channel เหมือนเดิมค่ะ กลับมาทำ YouTube อีกที แต่ในความเป็นจริงแล้ว พอมาเป็นประธานบริษัทคุณต้องรู้บัญชี การเงิน การขาย
แล้วไหนจะ
Operation อีก คิดดูสิคะ ต้องสวมหมวกเยอะขนาดนี้ ถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัท ถึงแม้ช่วงนี้ยอดวิวจะพอไหว แต่ว่ายอดสับตะไคร้ เอ้ย Subscribe ทำไม มันไม่ขึ้นเลย
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
พอเอ็มเห็น ad ของ iCreator Camp ที่ไม่เพียงแต่มีอินฟลูเอนเซอร์ระดับประเทศมาแชร์ประสบการณ์ แต่ว่ายังมีอาจารย์คณะนิเทศศาสตร์ที่มาพร้อมวิชาการแน่นปึก เอ็มก็เลยรีบทำคลิปมาสมัครค่ะ จะตกตรงนี้แหละ ด้วยความหวังว่าประสบการณ์ที่ผ่านมา พร้อมบวกกับความรู้แน่นหนาจาก iCreator Camp จะช่วยให้เอ็มพา Career Visa Thailand ไปสู่จุดหมาย มีคนสับตะไคร้ เอ้ย Subscribe เอ้ย ถูกแล้ว ทะลุ 100,000 คน ยอดวิวทะลุ 1 ล้านวิวได้ กลายเป็น Creator ที่มีคุณภาพ แถมยังมีปริมาณคนดูเยอะด้วย
We realize that there are a million other people who need our help.
ถ้าเราทำได้จะช่วยให้คนไทยหลักล้านพัฒนาตัวเองจนได้ทำอาชีพที่ใช่ พึงพอใจในงานที่ทำ เต็มใจพัฒนางาน และช่วยประเทศชาติพัฒนาได้นะคะ พลาดมาตั้งนานสรุปว่ากรุณารับเอ็มเข้า iCreator Camp เถอะนะคะ ถ้าได้สักครั้งจะตั้งใจเรียน ขอบคุณค่ะ